น้ำเย็นให้เต็มเตนะครับเข้าใจนะครับเราจะให้ตั้งไว้นั้นสลัดตู้เดินเมื่อพระจบนะครับที่ท่านพิจารนะครับชอบมากเลยที่รักคนไหนสนใางอนางครับมาถังมาเที่ยววัดเขาตาแบกวัดเขาตาแบกนะครับป้าขาแม่ขามาขอถ่ายรูปครับแมเป็นนักวยขวัญใจมหาชนจริงๆรถถังจิตเมืองนนท์ดีครับดูได้ไหมได้ผมถ่ายใส่ กราาะเรท่านนะครับโอ้ถ่ายรูปกันไม่หยุดครับเปคนคนหนึ่งนะครับเขคือเขายาวนครับเองเาจรันุนี่ก็งนี้ค1หนึ่งสองสาต่อไปนันมาวั่ละบนะครับสามทหทั้งดเสบายนะครับเพราะว่าที่นีอากาศดีนะครับแล้วก็เราู่ที่วาง ทางโน้นเอฟซีรถไถใช่ไหมแฟนมวยจำได้ครับแฟนบจำได้เป็นไงครับครั้งแรกที่มาที่วัดครับครับเป็น้ะไรที่มาวัดเขาตะแบกครับก คี่ว่าการมีเอซที่ติดตามเราอยู่ด้วยก็รู้สึก,งไ,กงไงดีใจนะดีใจับที่มาที่าม,าามาแล้วคนตอบรับดีครับที่ออมา,ลมาแล้วมาแล้วาก่าฮ่าฮ่าฮ่่เฮา่าฮนา่า ฝากติดตามช่องรถถังหน่อยฝากติดตามช่องยูทูบผมด้วยครับรถถังภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นวัดรถถัง่ภาษาไทยครับก็ฝากกดไลค์กดสับนครับจะมีทีเด็กไว้ทุกวันแล้วก็จะมีกาเที่ยวใช้ชีวิตทุวนาผมฝากแล้วกนรัแล้ตตาหนึ่งสองมต้รับตีดารับหนึ่งสองนะครับโป้ต้านะครับเปิดยวด้วยนะครับเตวได้นะครับ